โบโบโบ
ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูล status ของตัวละคร จริงๆก็ <laughs> น่าจะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาดู KVM ด้วย เราจะนั่งรถเข็นไปตะลุย KVM กัน แต่ไม่ได้เล่นเป็นสายรถเข็นล้วนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นบีเทพรณาชีวิตนิรันดร์โปรเสบียงมาเสี่ยงกันนะ ปู่ยามะมหาหลานที่ Ragnarok X Next Generation ก็มีโปรเช่นกัน ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก ROX แพ็คใหญ่ราคาสุดพิเศษ แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย และถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay กลับมาต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูล status กับอุปกรณ์ที่สวมใส่ณปัจจุบันนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นนะครับว่า status และก็อุปกรณ์ที่สวมใส่ณปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่ แต่ status ตอนนี้กับตอนที่ลง KVM เนี่ย status จะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าผมไปทำการอัปเกรดเลเวลของรองเท้า กับในส่วนของโค้ดมา ถ้า status พื้นฐาน strength นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ก็อัพเป็นสาย strength ล้วนนะครับ ลง strength ไป เจ็ดสิบสี่สำหรับเลเวล base ห้าสิบ นะครับ VIT สามสิบห้า Dex ห้าสิบสอง Max เอส พี หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง P Attack ยืนเมืองอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า อันนี้คือตอนที่ยังไม่ได้ทำการเปิด buff นะครับ P Def อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบแปด M Def อยู่ที่ สี่ร้อยสอง รายละเอียดเนื้อในนะครับผมก็จะมีค่า Haste นะครับอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสี่ ลด cooldown แปรผันของ skill อยู่ที่ แปดจุดเก้า วิ และ cast time แปรผันอยู่ที่ สองจุดสอง วิ ในส่วนของ P Damage Bonus จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบสาม Final Damage Bonus อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี P P นะครับอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ Final P P นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และตรงนี้นะครับได้เปรียบเสียเปรียบ status เป็นผลมาจาก skill นะ มาดูในส่วนของ skill ณปัจจุบัน Midas Touch เนี่ยก็อยู่ที่เลเวลหกนอกนั้นก็ตามนี้ได้เลยนะครับ มี skill เปิด buff นะครับเลเวลสิบอ่า passive skill เปิด buff นะครับเลเวลสิบ passive เพิ่ม Attack เลเวลสิบแล้วก็ passive ที่ช่วยลด damage ธาตุไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เต็มเลเวลห้าอันนี้เรียนรัดนะครับเลเวลห้า Weapon Perfection นะครับเลเวลห้า M F นะครับเลเวลสี่และ skill รถเข็นเนี่ยอยู่ที่เลเวลสิบนะ แต่ในส่วนของการลง KVM เนี่ยจะอยู่แค่เลเวลแปดเท่านั้น ห่างกันสองเวลก็ damage เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแหละ แล้วก็ skill นี้นะฮะจะอยู่แค่เลเวลสอง หลักๆในการอัพเลเวล skill เนี่ยขึ้นอยู่กับค่า cooldown หรือค่า ซี ดี แปรผัน ว่าตรงสีเขียวของเราเนี่ยลบลงไปเท่าไหร่ ลบเท่าไหร่ก็ใช้เลเวล skill เท่านั้น ถ้าอยากใช้มากกว่านั้นก็แล้วแต่ได้เลยนะครับ และอุปกรณ์ที่สวมใส่ก็เหมือนคลิปก่อนๆหน้านี้เลยครับที่รีวิวตัวละครไป ก็จะใช้ขวานเลเวลสี่สิบนะครับเพื่อเอาผลของเซตเมื่อเป้าหมายมีค่า เอส พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จะทำ damage ต่อเป้าหมาย ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก่อนหน้านี้จะอยู่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่ณตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า เป็นเพราะว่าเลเวลปรับแต่งเลเวลสองเขาก็เลยบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมมาให้อีกหน่อยนึง ส่วนการ์ดที่สวมใส่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ รอหาการ์ดอยู่นะครับ <laughs> ไม่ drop สักทีเลย จะใส่เป็นการ์ด P Attack นะครับบวก หกเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นการ์ดใบนี้นะครับมารีน่าใส่ สาม ใบ ถ้ามารีน่าไม่ drop นะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะไปใส่วาดอน สาม ใบ อันนี้ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะ หรือว่าเราจะเน้นเป็นพวก monster เฉพาะธาตุก็ได้ การที่บวกมา สิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าบวกมาเยอะมากเลยนะครับอ่ะถัดมานะครับดูในส่วนของโล่ โล่เนี่ยก็เป็นเลเวล สี่สิบ ขั้น สอง เหมือนกันนะครับใส่การ์ดณปัจจุบันนะครับก็จะเป็น Hunter Fire Card ส่วนเครื่องป้องกัน Armor ตอนนี้บวก สอง อยู่นะครับเลเวลอัปเกรด สิบเอ็ด ใส่การ์ดที่มี M Def บวก หกสิบ ช่องถัดมานะครับช่องมัฟอัปเกรดเลเวลไป ยี่สิบห้า แล้วนะอ่าขึ้นมาอยู่นะครับแล้วก็ใส่การ์ดได้รับ damage เวทลดลง หกสิบ รองเท้านะครับอัปเกรดไปที่เลเวล สามสิบ แล้วใส่การ์ดปิโกปิโก้การ์ดนะครับบวกพลังป้องกันเวทและได้รับ damage เวทลดลง ส่วนช่อง talisman อันนี้ใช้เป็นของเครื่องประดับ สี่สิบ อัปเกรดขั้น สอง เช่นกันนะครับผมใส่เป็นการ์ดมูก้าหนึ่งใบ บวก P damage โบนัส สองร้อยสี่สิบ Accessory ใช้เป็น Holy Ring เพราะเราจะเอาค่า Haste เพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill level สูงๆได้ เหมือนลด cooldown มันจะน้อยเกินไปนะครับ การเก็บเลเวลเนี่ยจะยาก ออฟแมวนะปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่ได้ทำเลยนะครับ ไม่ได้เพิ่มเติมตั้งแต่ทำคลิปทำออฟแมวนะ ส่วนการ์ดที่ใส่นะก็จะใช้เป็นการ์ดมูก้าเช่นกัน อีกหนึ่งใบ accessory อีกข้างหนึ่งนะครับ Holy Ring อัปเกรดขั้น สาม เช่นกันนะครับอันนี้ใส่เป็นการ์ดที่มีค่า Haste บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็เครื่องประดับ accessory นะครับยังใส่เหมือนเดิม ใส่หมวกแมวที่ได้จากการเติมเงิน แต่ฝังเป็นการ์ดกีเอิร์ธนะครับ ในส่วนของตาใช้เป็นการ์ดสเตนเนอร์แล้วก็ปากนะครับใช้เป็นการ์ดกีเอิร์ธเดี๋ยวรอก่อนนะครับในส่วนของ costume เนี่ยก็จะไปใส่การ์ดใบนี้นะครับมาดุกใส่สามใบ อันนี้จะดีมากๆนะปัจจุบันยังไม่มีคนฟาร์มนะครับก็แนะนำให้รีบไปซื้อก่อนนะเพราะว่าราคาใบแรกๆเนี่ยจะถูกไปหลังๆก็จะแพงขึ้นแพงขึ้น ก็จะเป็นเหมือนการ์ด golem ซึ่งก่อนหน้านี้ฮะจะอยู่ที่แสนสามตอนนี้แสนแปดแล้วเดี๋ยวผมรอสักล้านหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยขายพอดีผมก็ได้มาหนึ่งใบเช่นกันนะคลิงเฉย <laughs> สามเดือนน่าจะขึ้นล้าน แต่ถ้าเราไม่เอาการ์ดมาดุกนะครับเราสามารถใส่เป็นการ์ดไข่มดก็ได้ อันนี้ก็จะบวก P Attack ให้ หกเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ผมจะใช้เป็นมาดุกนะครับผม เพราะว่าผมคิดว่า damage ของผมเนี่ยน่าจะน้อย การที่ได้ Final Damage มาน่าจะช่วยได้เยอะกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของค่า status และอุปกรณ์ที่สวมใส่นะปัจจุบัน แต่ก่อนที่เราจะไปดู KVM กันนะครับ เราดูก่อนว่า KVM เนี่ยลงแล้วได้อะไรการลง KVM นะครับเขาจะให้เราเนี่ยจัดทีมลงไป ห้า คน เพื่อไปต่อสู้กับอีกกิลหนึ่ง ห้า วี ห้า นั่นแหละ แล้วก็การลง KVM เนี่ยอย่างน้อยนะครับลงให้ได้วันหนึ่งสามครั้ง เพื่อรับรางวัล Active แล้วก็กิล KVM นี้นะครับเขาก็จะมีการจัดอันดับด้วย ถ้ากิลไหนติดอันดับจะมีรางวัลอันดับก็จะเป็นรางวัลพิเศษกิล KVM ในกล่องนี้นะครับเวลาเราเปิดมา เขาจะสุ่มของรางวัลที่เราจะได้รับนะฮะก็จะเป็นพวกแต้มกิลที่เอาไว้อัพพวก status status ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ Guild Blessing นะครับกดเข้ามาเนี่ยแต้มพวกนี้นะครับสามารถมาอัพ status พวกนี้ได้ไม่ว่าจะเป็น P Attack M Attack P Def M Def S P หรือว่าเราจะเอาแต้มกิลเนี้ยมาซื้อชุดเซตกิลก็ได้นะครับเขาก็จะมีขายในกิลนะครับเนี่ยก็จะเป็นชุดเซตแบบนี้ ซึ่งจะเป็นชุดเซตสำหรับสาย PVP เราจะได้รับ damage กายภาพลดลง damage เวทลดลง ยิ่งบวกเยอะนะครับ ก็จะยิ่งลด damage ไปเยอะ และมีเอฟเฟกต์เซตของเขาอีกด้วย เมื่อได้รับ damage ถึงตายจะไม่ตาย และฟื้นฟูเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอส พี ทันที ไม่ได้รับผลกระทบจากเอฟเฟกต์ heal และภายใน สิบ วิจะเพิ่ม Move Speed ขึ้น ยี่สิบ จุด ทุก หนึ่งร้อยยี่สิบ วิจะเกิดขึ้นได้ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งชุดเซตกิลนี้นะครับสามารถทำการอัปเกรดระดับขั้นได้ด้วย ก็อยู่อยู่การ craft นี้ครับ สูงสุดเลยก็คือขั้น สอง โหดเลยแหละ ถ้ามีชุดเซตพวกนี้นะครับ ตัวละครโคตรถึก ได้รับ damage โคตรเบา เลือดก็เยอะอีก แต่การ craft ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ craft ยาก และกลับมาในส่วนของจำนวนของรางวัลก็จะได้ลดน้อยลงแล้วแต่อันดับกิลที่เราจะได้รับนะครับ แล้วก็ของรางวัลโดยรวม มันต้องสรุปผลก่อนนะ เวลาของรางวัลที่ได้มานะฮะก็จะอยู่ที่คลัง สถานที่จัดสรรรางวัลกิลเขาจะให้หัวหน้ากิลเนี่ยเป็นคนจัดสรรแจกจ่ายให้สมาชิกในกิลแต่นี่เป็นส่วนเสริมนะครับอันดับกิลเขายังมีอันดับแต้มตัวละครด้วย เป็นอันดับคะแนนของตัวเราเอง ถ้าเราได้คะแนนเยอะก็จะได้กล่องเยอะ รอบในคลิปที่ผมจะพามาดู KVM เนี่ย ผมอยู่อันดับ แปด นะครับ ผมก็จะอยู่ที่ สี่สิบ กล่อง เขาก็จะส่งมาให้ทางจดหมายแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่สิ้นสุดกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว อ่ะ กดรับของมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่เป้ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองการเปิดสัก ห้า กล่องดูก่อนเนาะ ปึ๊บ อ่า แต้มกิลนะครับ แล้วก็พวกจารึกเอาไว้อัปเกรดพวกอาวุธเงานะครับ วัตถุดิบ skill อาวุธเงานะครับ ก็นะครับผม เปิดแบบ max เลย ดึงตามนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือของรางวัลที่เราได้รับ และส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยที่ช่วยทำให้เราเนี่ยชนะ KVM ได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือ potion ยาเลือดนะครับ แต่ยาแบบปกติเนี่ยใช้ไม่ได้นะ ต้องใช้เป็น potion พี วี พี ที่มีวงเล็บ พี วี พี แบบนี้นะครับ เราจะได้จากพ่อค้าที่เอามาขาย หรือพ่อค้าสายประดิษฐ์ เวลานั้นเขาก็จะ craft แล้วก็ตั้งขาย เราก็แค่ไปทำการซื้อมานะครับ ในเมื่อเกิดมาขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเนี่ยไปต่อสู้ KVM กันดู ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อัตราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ก็จะมีเจอตัวละครเด็กบ้าง อ่ะไม่เด็กบ้าง คนโหดบ้าง คนเติมเยอะๆ ถ้าไม่มีทีมดีๆเนี่ย การเล่น KVM ค่อนข้างลำบากมากๆเลยนะครับ ลำบากเลยแหละ โคตรๆนะครับผม
มันจะกด
เจอตี้โหดเนี่ย
อารูเบีย ทีมวิน
กูล็อกพีทให้
มีหัวฟ้าใช่ไหม
ล็อกโหนี่มันนี่มันถอดของกันมามั้ย มันรู้สึกมันบางยังวะ
รอบสองเอาโบทเข้าไปซัดเลย ไว้ทีนี่
เออ
มันอยากกดอยู่แต่มันติด cooldown ไงมันไม่ได้ต่อเนื่อง
ว่าเรารออยู่นี่ดีกว่ากูไม่ไปไหนแล้วกูขี้เกียจแล้วกูเล่นกับแมนเลยแล้ว ให้โบ๊ทมันเข้าไปดีกว่า ไปโบ๊ทไปลุย
ตายอยู่นะ ไม่ได้เล่นสายวิทย์
เฮ้ย รอให้โบ๊ท เรายืนตรงนั้นยืนตรงนั้น
ไป ไปไปแล้ว
เออดูดูดูโดนชน
โบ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 
โอ้โห โอ้โห อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเราดูมันเราดูมัน
เสียดายรถเข็นหมดเวลาถ้าไม่หมดก่อนนี้คนชนแตกเรียบ
กดดิ
เนาะ โนก่อนแล้ว ชีวิตหมวกดำอ่ะ
กูไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะพอโบ๊ทเข้ามากูไม่ได้เล่นอะไรเลยปล่อยมันไป
สบายจัดเลย
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
รับเอวงเอพีมันหน่อยดิ
ตามตาม ตามตามไปดูเราไม่ตีแล้วเรายืนเฉย
รอดูรอดูรอดูไอ้ยี่ทะเบียนเราเอาวะ
เราตามไปดู
เรามันลงจากรถเห็นกัน
ไอสัตว์พาฆ่าด้วย โบนไหวปะเนี่ย
ไม่ไหวนะ
นี่ดิเออแซน
วิ่งหนี
แซนได้แล้วแซนได้แล้วเออเอาเหี้ยโดนฟอสโถเออ
ไม่ไหว เลือดมึงแทบไม่ลดเลยไอ้เหี้ยเพียงแค่มึงลงบอกไม่ไหว
กูเอาวิออกแล้วเอาพาเก็บเควสไง
โอเคมึงกูออกเอาพี่นั่นเข้ามาพี่แม็กกับพี่กิมเข้ามาจบนะ
เออ
balance โอเคนี่คือ
สมสมสมนะเออพูดมีเหตุผล
มีปลาร้าซะด้วย
ตอนนี้กูก็ไม่โดน
อันนี้โอ้พ่อค้ามาชน พากูกระทาโล่ไม่ธรรมดา เออ
สี่ห้า วิซาร์ด แอด วิซาร์ด วิซาร์ด วิซาร์ดสาม แอดหนึ่ง ตัวท้ายเป็นไนท์
คิวเก่าอีกแล้วพีฟอร์มโฮมพีฟอร์มโฮม
เอฟอร์มโฮ
พีฟอร์มโฮม
หายไปนานไม่เห็นเลยแอะ
ไม่เห็นเลย ล็อกสี่หก สี่ห้า
เฮ้ยโหเฟฟอร์มโฮไม่ขึ้นมาเอาผมว่ะเอาดิเอาดิเอาหน่อยวะ เอาเอาหน่อย
ตายแน่
เอาหน่อยเออเอาหน่อย
ไม่ได้กดปั๊มเหรอไม่กดปั๊ม
ไม่ปั๊มไม่ปั๊มไม่ได้ซื้อยาอะไรเลยบูก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีไม่ไม่มีขาย
เอาที่เมื่อกี้ไง
ตอนแรกผมหาบูไงมันไม่พอใช้ไง เออที่อ่ะ
อ๋ออ๋อ อะไรเนี่ย
มันจะเอามันจะเอาผมไป
เน่าอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เด็กคนนี้มันเอา วีมันเน่า
วาเหรอแอสเซทวาเหรอ
วีมัน วีมันเน่า
แอสเซทวาเหรอ
เจอของขาวขั้นสองสะท้อน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ต่อเลย
แป๊บนึงนะ
ดีนะขอบอสทำของให้ก่อนนะ ทันพอดี
แล้วก็
ขั้นสอง เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยขึ้นขั้นสามนะ
มีความแบบแต้มคิวฉี่พันห้าแล้ว
อัดแร่ซื้อแร่ แร่ไม่พอ เซตหนึ่งทำห้าห้าสิบสี่ก่อน
มาเนี่ย เฮ้ย
สีแดง
โอ้ยแย่
ตัวแรกเป็น wizard ตัวที่สองเป็น hunter ตัวที่สามเป็นแอดตัวที่สี่เป็นพีซ
โหดอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
ตีเดิมปะเนี่ย <laughs> ก่อนหน้านี้
ที่โปรตุเกส ไม่ใช่
เจอ เฮ้ย เรื่องทำอะไรดี
โดนแข็งโดนแข็ง
อยู่คน
บอดด้วยยัดเข้ไอ้กูบอด
รถแตก
ธรรมดาด้วย
ตาบอดตาบอด
ที่แบบ
พอมาเจอผมผมก็เลย ผมเล่นกากไปเยอะเลยนะ ใช่ถึงขั้นกับมาแบกนะ
พี่จีน พีใส่หมวก แมว
speed mode มาว่ะ
speed mode speed mode
โคตรโหดไหวไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เอา speed mode ก่อน โค้ดใจเย็น speed mode ก่อนเร็ว
speed mode อยู่ทางขวาไอ้โบ๊ทโบ๊ท
เฮ้ยยิงผม
speed mode อยู่ทางขวา
คนแรก
มันยิงผมมันร้อนโดนร้อนได้อยู่ได้อยู่
ต้นต้นหลัง
speed mode แตก
พี่ชุบผมได้ไหมนะ
รัวๆแตกไปกันแล้ว speed
อืมมันโดนสตันได้เลย แต่ผมแทงให้ได้อยู่นะ
เอ้ยจบยังวะ
speed mode ก็ร่วงว่ะแข่งไอ้เหี้ยแม่ง
จบยังวะ
หมายว่ามันประมูลธนูมาไหมวะล้านหนึ่งอ่ะ
เรื่อย
มันไม่เข้ามาผมเลยนะเว้ยมันให้ speed mode วิ่งเข้ามาก่อนคนแรกเลยอะ
เออ
ๆกูไม่มีถามว่าลงกันจบยัง
ยังยังยัง
กูอยากเอาลองเอาพระลงไปด้วยเนี่ยไปพระสามคนอ่ะ แล้วอีกคนหนึ่งใครก็ได้ อยากลองเล่นเล่นพระสามคน
มัน
แล้วเราก็เดินเข้าไปกันสามคนอ่ะเหมือนกันพระเรา
มีผมล้มละ
แต่แอนแม่งสตัน
ต่อ
ไม่ตัดตัดไม่พักเลยสัตว์
ต่อ ต่อฟอสจู
มันยิงผมแล้วมันโดนสะท้อนด้วย speed mode
กันเท่าไหร่ถึงจะชนะตีนี้ได้วะผมก็คิดอยู่แหละ
โซโล่ไงเขาเป็นสายโซโล่ คอนเนตี้เวลสี่เจ็ดเองสี่เจ็ดสามสี่สาม
ไอ้ก็
เอ่อ
เขาเจอคนอื่นเขาชนะไง
ที่ ที่นี้ไม่มีพระนะ ไม่มีมีมีหัวเขียวหัวเขียวหัวเขียว
เด็กแค้นฝังหุ่นเอาเป็นเอาตายแล้วมั้ง
โอ้โหเออที่ ลูกธนูมันคิดว่าพวกยิงพวกกู ไม่ได้เล่นสักตาเลยเว้ยเหี้ยวันที่กูลง
โอเคพี่ดันผมเลือดลงเลือดลดเองจัด
โอ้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 ไอ้นั่นเด้งเยอะป่ะเด้งเยอะเหมือนที่จาเดสป่ะฮิวหมู่แบบที่เป็นเด้งเลือดอ่ะ เหมือนมันปรับใน KVM ให้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราดูใหม่ไม่ได้ดูอ่ะไม่เท่าไหร่ พันสี่พันสี่
ที่ไหนที่จาเดสแม่งใช้แค่ข้อหนึ่งแม่งคิวสาม คิวกับแม็กซ์ด้วย คือคือคือ อยู่ไม่เจ็บ ไม่ไหว ไปกู
ต้องมาเจอกูหน่อยแล้วลิน แต่มันอยู่ทั้งรถเลย
แล้วแต่
เจอ
เอาไงเดี๋ยวเนี่ย
อย่าไปเดินคุมเชิง
นะ
ที่คิว
ไม่ตี
ไม่ตี
ปรับเลือดเหรอ ปรับเลือดแรง
เอาพาอีกแล้ว อะไร จะดวลหนึ่งหนึ่งกูเหรอได้จัดไปดี
นะ
จัดไปดี
เห็นปะเห็นปะปล่อยมันยิงดิ
ดี
ตายเห็นปะเห็นปะ
จัดไปดี จัดไปดีหนึ่งหนึ่งกับกูใช่ไหมจัดไปดีจัดไปดี
อะไรแกก็ไม่ตายพระสามตัว
โอ้โหใคร
ไปดี <laughs> โถ
สวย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 ไปไปดูดูระยะหน่อย
หมอบอ่ะเฮ้ยเอาอยู่เอา
สวย แต่ไอ้เจบอกว่าคอยไอ้นี่อยู่ข้างหลังกันไปแล้วกัน ยิงตัวไฟให้ตายหมดเลย ไฟให้ตายแต่ระวังหนู
อยู่
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ใครอ๋อตะกี้นี่
ใช่ เรารอตีมาเหมือนกันว่า
ขอบคุณครับ
ข้างหลังแบบ
สี่เจ็ด
ข้างหลังแม่งยืนแบบกันแน่นเลยนะสามตัว
สี่เจ็ด ตีจีฮันเตอร์ ฮันเตอร์สามแบ็กมิดหนึ่งพระเอพระเสื้อแดง
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
ตัวไหนวะฮันเตอร์สามแล้วนิดหนึ่ง มีท้ายตัว
พวกอ่อนแอ
เฮ้ยไง ไอ้พระไอ้พ่อค้าพ่อค้าโหดอ่ะ
นี่ไง ไอ้มินนี่ดิ
เฮ้ย
โวยเจ๋งเอาแม่งดิสัตว์หมั่นไส้แม่งมานานแล้ว
ทำอยู่
พอขาเจอบอสประจำเนี่ย
โอ้ยมันเคว้งรถเข็นทีแปดพันอ่ะ
โอ้แม่ง แม่งแม่ง
ไม่ตายหรอก คนเลื่อนรถแล้วเราก็ไปฮิวใครเลื่อนรถเราก็ไปฮิว
มัน
โอ้ยืนยืน
อุ้ย
มัน
นี่ไว้ก็ได้นะ
มันหิวมันหิว
ไม่มัน
มึงโยน
มันตีผมนี่แหละ
แจกไว้ก่อนก็ได้นะเว้ย โอ้ยโอ้ยไอ้ที่พ่อค้ายืนนี่แรงว่ะเฮ้ย
เอางี้ดีกว่าถ้าถ้าถ้าไม่ชนะให้เลิกดีกว่า
แจกตู้แจกตู้แม่ง
ว่า
เติมเติม
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โห
โอ้ มามาไอ้สัตว์
นอน ธนูเดี๋ยวฟรีเลย
เนี่ยตีลำบากกว่าตีสปีด
แล้วมันมันยิงผมนะเนี่ยเห็นปะ
นี่ลำบากแล้วเหรอ
เออลำบากกว่าสปีดโหมดอีกนะเว้ยมึงคิดดู
ไม่ไม่ได้ปี
ว่าสปีดโหมดง่ายขนาดไหน
ที่กบอะไร
ที่อยู่อ่ะ
ผมว่าต้องเอาพามันก่อนนะ
เพราะมันไม่ลงเลยอ่ะมันไม่มี damage อ่ะ
กินพี่พี่กินเกินไป ลาสองลาไม่ถูก
พี่กินเอง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
พี่กินอะไรกัน โฟกัสพระก่อน
ชุบเยอะด้วยนะไอ้เหี้ย
ว่า
กูชุบแค่ขั้นสองเอง
พระตัวไหนเอาพระก่อนเอาพระก่อน
โอ้มันเห็นแต่หัวรูปไหนเนี่ย
บอกอยู่
เออ
โอ้ยแม่งถึงถึง
พระผู้ชาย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 พระผู้ชาย
บอกไม่น่าเลย
แต่ไม่เลยว่า
ตีแรงก็ตีแรง
นี่ นี่ยืนแล้วนะ
สตันไม่รู้จะสตันยังไง
ถ้ามันไม่เอากูตายพวกมึงก็ไม่ตาย
เออเออหมดชนชนแม่งชนแม่งชนแม่ง เออจบแล้ว
เขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่าง
คุณดันพระลงไปข้างล่างนั้นเนี่ย
พระอยู่ข้างเนี่ยพระอยู่ข้างล่างไหนเสื้อแดงวะสีแดงที่แดง
ไปบึ้มกลางวงไป มอสต่อไปตันต่อไป เฮ้ยมืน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 
มันเกิดมันชุบแล้วมันชุบแล้ว
ปล่อยมันรอดเลย
มืนรัว
มันจะตายมันจะตายแล้วอีกนิดเดียว
รัวเลยเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายตาย
โกงเกินพาถึกก็ถึกตายเป็นตัวชุบเลือดครึ่งหลอดอ๋อเอาไม่ลงอีก และนี่แหละครับก็คือการต่อสู้ KVM ห้า วี ห้า กิว วี กิว เรียกได้ว่ามันก็อย่างว่านะครับในช่วงแรกๆแบบนี้คนเขาก็จะเน้นทำพวกอุปกรณ์ทำ damage กันใช่ไหมพวกชุดเขาก็จะไม่เน้นทำให้ตัวละครของเขาเนี่ยเลือดไม่เยอะกันโดนชนไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะครับถ้าเลเวลน้อยๆส่วนถ้าเลเวลเยอะๆเนี่ยก็ได้มันอยู่นะครับแล้วก็ต่อให้มี damage เยอะนะครับถ้าทีมไม่ balance อย่างที่เกินเนาะเขาก็จะลงไปนอนกองกับพื้นได้อยู่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับกับเกม Ragnarok X Next Generation ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนวนี้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมเนี่ยก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ ก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ยังไง part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ